พอยายกลับมาจะได้ไม่ต้องเหนื่อย เพื่อแบ่งเบาภาระยาย บางวันหนูก็เห็นเจ้าของบ้านมาทวงหนี้
แม่หนูเสียไปแล้ว หนูอยู่กับพ่อ หนูแล้วก็น้องค่ะแล้วก็พี่สี่คนค่ะ หนูกลับจากมาโรงเรียนหนูต้องช่วยพี่เด็กพีทแล้วก็ทำงานบ้านแบ่งเบาภาระให้พี่ค่ะ
บางส่วนเด็กไม่ได้มาโรงเรียน เด็กขาดเรียนบ่อย ส่วนหนึ่งที่ครูโทรถามผู้ปกครองโทรตามเด็กให้มาเรียนนะคะ ผู้ปกครองจะบอกว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินให้ลูกมา ไม่อยากให้ลูกมาโดยที่ไม่มีเงิน ไม่อยากให้ลูกมาอด ให้เพื่อนเห็นอายเพื่อน
ครูอ่ะเป็นผู้ให้ แต่พอมาเนี้ยก็คือมันให้ให้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ เรื่องเรื่องเรื่องทุนการศึกษา
ชื่อครูกฤษณาชัยวันค่ะ อยู่ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสน ทำหน้าที่แอดมินดูแลนะคะ ทุนเสมอภาคของทางโรงเรียนค่ะ
ครูพิญญดาพุ่มสาขานะคะ เป็นครูสอนวิชาภาษาไทยค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
เนื่องจากครูเนี่ยไปเห็นใน Facebook ว่ามีทุนเสมอภาคในส่วนนี้นะคะ คุณครูมองว่าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนของครูเนี่ยมีเด็กยากจนเยอะ ก็เลยนำเสนอท่านผู้บริหารณตอนนั้นนะคะ ว่าขออนุญาตคัดกรองเด็กเพื่อที่จะเผื่อผ่านเข้าไปในกระบวนของผ่านเกณฑ์การคัดกรองเด็กก็จะได้ทุนเสมอภาคด้วย ซึ่งครูก็ขออนุญาตท่านไป ท่านก็อนุญาตให้ทำค่ะ ครูก็เลยเริ่มทำงานณจุดนั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ครูมองว่าเด็กได้รับค่าครองชีพ ก็จะทำให้ความเป็นอยู่ของเขาดีขึ้นเคสที่ประทับใจสุดก็คือเป็นเคสที่คัดกรองคนแรก แล้วก็เป็นเคสคนปัจจุบันที่ยังได้รับทุนต่อเนื่องอยู่ ซึ่งน้องจากแต่ก่อนนะน้องไม่ค่อยมาโรงเรียน เนื่องจากสภาพสุขภาวะน้องไม่ค่อยดีด้วยนะคะ พอน้องได้รับทุนปุ๊บ เหมือนกับว่าเราทำข้อตกลงกับผู้ปกครองนะคะ ตามเงื่อนไขของทางกสศที่ระบุไว้ว่าร้อยละแปดสิบนักเรียนจะต้องมาเรียนนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักส่วนสูงที่เป็นไปตามเกณฑ์ อย่างน้อยถ้าไม่เป็นไปตามเกณฑ์ก็ขอให้มีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่ดีขึ้น ซึ่งแต่ก่อนน้องนะขาดเรียนบ่อย พอน้องได้รับเงินทุนไปปุ๊บเหมือนน้อง และก็คุณยายเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะมาเรียนมากขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ทอดทิ้งให้อยู่แบบไม่ได้มีใครมาเหลียวแลเนาะ
การเยี่ยมบ้านบางทีไม่ได้ราบรื่นเสมอไป บางทีบางบ้านอยู่ในแหล่งชุมชนแหล่งที่แบบเป็นแออัดหรือมีคนขี้เมาหรือมีคนติดยาอย่างเงี้ย ครูก็ไปมาหมดแล้ว ครูประจำชั้นน่ะจะต้องลงพื้นที่ทุกบ้านอยู่แล้วครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะทราบเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะว่าเด็กคนไหนเป็นอย่างไรนะคะ แต่พอปุ๊บพอมันมีรายชื่อเนาะในการคัดกรองออกมานะคะ มันก็จะทำให้สะดวกมากขึ้นว่าเราลงไปขอข้อมูลเพิ่มเติมตามเอกสารที่ที่แนบมา พอเราได้ข้อมูลมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำการกรอกกรอกข้อมูลเพิ่มเติม เบื้องต้นตอนแรกๆก็จะกระท่อนกระแท่นนิดนึงนะคะ พอไปก็ได้ประสานงานกับครูแอดมินเนี่ยแหละ ก็เลยทำให้การทำงานราบรื่นขึ้น ประทับใจมากนะคะว่ามีเป็นเหมือนผู้ใหญ่ใจดีเนาะมามอบความสุขให้กับน้องๆ ซึ่งน้องๆอาจจะไม่ได้คิดว่าเอ้ยในชีวิตข้างหน้าเขาจะเป็นยังไง แต่ณวันนี้ก็คือเขามีความสุขละ มีคนหยิบยื่นให้เขาที่เพิ่มเติมจากที่เขาได้รับจากเพื่อนจากคุณครูที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ยังมีคนอื่นเนี่ยที่ที่ยังเล็งเห็น แจ้งว่าเขาไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว อันนี้มีความรู้สึกที่ ที่ดีใจนะวันนี้นะว่ามีคนที่ มาร่วมมือนะกับครูกับโรงเรียนนะคะ ที่จะสร้างความสุขให้กับเด็กๆเหล่านี้นะคะ